ครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนนะครับวันเสาร์นะ <coughs> ครับวันเสาร์ที่เบ็ดนะครับ เมื่อคืนผมจับ รุ่นๆนะครับครอบไปสองตัวนะครับ ก็เป็นรุ่นๆประมาณสักอายุอ่า เจ็ดเดือนนะครับเจ็ดเดือนเข้าแปดเดือนนะครับ รุ่นที่กำลังไล่ตัวเมียครับ จับครอบก่อนนะครับ ก็จะมีลูกแม่เทาตัวหนึ่งนะครับ ครับ แล้วก็ แม่เป็น ปากก๋อยตัวหนึ่งครับ เป็นปากก๋อยหัวบนนะครับ เป็นเราเก่านะครับ มีจะมีเชื้อพวกสามเอี่ยวนะครับ แต่เป็นพ่อเดียวกันทั้งคู่นะครับ ก็คือพ่อจรวดนะครับ เดี๋ยวไปดู โซ่ทรงองค์เอวนะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับตัวนี้ครับ ครับประดู่หางขาวนะครับประดู่หางเลานะครับ ตัวนี้ก็ โครงสร้าง รอยชนนะครับ อยู่ในเกณฑ์ประมาณสัก ต่อไปนะ ถ้าเกิดได้ สักแปดเก้าเดือนนะครับน่าจะประมาณ สองหกสองเจ็ดนะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงนะครับ ตอนนี้ประมาณสัก สองห้านะครับ สองห้านะครับ ใกล้เคียงนะครับ ไก่ยังอ่อนนะครับ เพราะว่า อายุยังไม่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ยังไม่เคยนะครับ ยังไม่เคยนะครับคือขึ้นขึ้นฝูงมาครับ ก็คือ ตัวไหนดื้อๆครับผมจะจับขังก่อนครับ นี่ ชุดเนี้ยมันมีคู่เกิดกันนะครับ หลายตัวนะครับ แต่ตัวเนี้ยมันเป็นตัวจ่าฝูงนะครับ เป็นตัวจ่าฝูงเป็นตัว เป็นตัว เป็นตัวซ่าเลยครับ ตัวเนี้ยนะครับ ผมก็เลยจับขังก่อนนะครับ หน้าตาสวยครับ หน้าตาแบบ หล่อเหลาเลยครับ ตรงตอสวยนะครับ อ่าเดี๋ยวดูตัวอีกตัวครับ นี่ อ่า ตัวนี้ แม่เป็นสีเทานะครับ แม่เป็นเทานะครับ ชุดนี้มีตัวเดียวครับ เป็นลูกโทนนะครับ นี่ เป็นสีเทานะครับ สีเทานะครับ สีเทาออกด่างๆนะครับ ข้างบนก็จะมีดูๆนะครับ หางหางสวยกอใหญ่ครับ แล้วก็ปีกหางยังไม่เต็มนะครับ ก็คือหางยังยาวได้อีกเยอะนะครับ แต่ว่าไล่ตัวเมียก็จับครอบก่อนนะครับ ตัวไหนซ่าจับครอบก่อนนะครับ นี่ ผิวพรรณดีนะครับ ตัวเทาเนี่ยนะครับ ให้ดูครับ ครับผมนะครับ ผิวพรรณดีนะครับ ผิวพรรณดีหนังดีนะครับ สวยนะครับ โครงสร้างต่อไปนะครับ โครงสร้างรอยชนน่าจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณสัก สองหกสองเจ็ดนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสักสองสองห้าสองหกได้ครับตอนนี้นะ แต่สวยมากๆครับ อันนี้เกรดหัวหัวนะครับ เกรดหัวหัวนะครับ ก็คือไม่มีตำหนิใดๆนะครับ นี่ ใหม่ๆนะครับใหม่ๆขึ้นฝูงนะครับ แม่เป็นสีเทานะครับแม่เป็นสีเทา แม่เป็นปักก๋อย เป็นปักก๋อยบกดอกไม้ไฟนะครับเป็นปักก๋อยบกพนัสนะครับ ส่วนพ่อเป็นพ่อจรวดนะครับดูความสวยนะนะครับ หน้าตาแหลมปิดเลยครับเหมือนพ่อเลยครับ คางหน้าตาหงอนเหงินรัดนะครับ หน้าตาคมกริบครับว่าตัวนี้สวยนะครับก็คือ ปากนะครับกับแข้งนะครับสีเดียวกันนะครับรับกันได้ดีนะครับสวยมากนะครับ หนังดีกระดูกดีตัวนี้ครับบึกเลย ตัวนี้ก็สวยครับ ตัวนี้ชุดเนี้ยมันมีหลายตัวนะครับมีทั้งหมด สามตัวแต่ตัวเนี้ยมันเป็นตัวจ่าฝูงนะครับ ผมก็เลย จับไอ้ขังไอ้ตัวหัวฝูงก่อนนะครับ ตัวไหนดื้อจับก่อนนะครับตัวไหนดื้อจับก่อนนะครับทยอยจับตัวดื้อนะครับ ครับ ก็เพิ่งตื่นนะครับผมเพิ่งตื่นมาก็มา ถ่ายอัปเดตให้ดูเลยเพราะว่า เมื่อวานนี้ผมลงไปก็มีเพื่อนๆเพื่อนๆหลายคนที่ไม่ทันนะครับ ผมครับทยอยทยอยลงมาเรื่อยๆครับ เมื่อคืนฝนกระหน่ำซัมเมอร์เซลโอ้โห ตกเป็นชั่วโมงชั่วโมงครับ ตกทุกวันนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ครับฝนเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะ ชุกชุมนะครับแล้วก็ ไก่เนี่ยลูกไก่เนี่ยจะป่วยเยอะนะครับให้เพื่อนๆละลายน้ำนะครับ ยาละลายน้ำนะครับมันจะได้ไม่ป่วยนะ
เนาะทวนเนาะให้มันขันให้เธอเนาะ ให้มันตั้ง